บลูล็อก U20 World Cup 306 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Hello ภาพของมังงะได้ตัดมาที่โรงเรียนมัธยมของนางิ ทุกคนในตอนนี้เนี่ยก็ได้เลิกเรียน อ้ายสารเลิกเรียนสักที นี่ไว้เราไปเล่นอะไรที่คลับกันไหม ไม่เอาอะนายจะหมายถึงไปเล่นมาริโอคาร์ทที่คลับรูมเหรอ งั้นฉันขอไปช้อปปิ้งแทนแล้วกัน ขณะที่เพื่อนเขานั้นกำลังพูดคุยกันตัวของนางีนั้นเนี่ยที่กำลังฟุบอยู่ตัวเขาก็ได้ตื่นขึ้น แล้วจากนั้นนางีก็ได้สะพายกระเป๋าลงจากบันไดเพื่อกลับ ระหว่างทางนางีก็ได้เห็นนักเรียนนั้นกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ นางีที่ได้เห็นแบบนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้แค่มองไป และจากนั้นเขาก็มุ่งหน้าในการขี่จักรยานกลับ ชีวิตที่เป็นแบบนี้ของนางีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตัวของนางีก็ได้คิดในใจว่า นี่ตัวเรานะจะต้องตายไปพร้อมกับเรื่องแบบนี้จริงเหรอ บางทีแล้วตัวเรานะอาจจะไม่ต้องการที่จะมีไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ ตัวเราไม่ต้องการสิ่งนั้น ไม่ตัวเรานะอยากกลับ เราอยากกลับไปมีไฟที่เป็นตัวเราแบบนั้นอีกครั้ง ที่บลูล็อก จากนั้นนางีก็ได้มุ่งหน้าปั่นจักรยานมาที่ตึกของบลูล็อกถึงแล้ว แล้วจากนั้นนางีก็ได้เคาะประตู ขอโทษครับ แต่ว่าช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อย ให้ผมได้เข้าไปข้างใน แล้วจากนั้นกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ได้สาดมาหานางิ คือ ตัวของนางินั้นก็ได้มองแล้วก็ได้พูดต่อ ได้โปรดให้โอกาสผมอีกครั้ง ให้ผมได้กลับไปสู้ที่บูล็อกอีกครั้งเถอะ สิ้นคำพูดนั้นของนางิไร้ซึ่งเสียงใดตอบกลับมา จากนั้นนางิเนี่ยก็ได้พูดต่อ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวผมนะจะกลับมาใหม่ แล้วจากนั้นก็เข้าสู่วันรุ่งขึ้น ตัวของนางิได้ปั่นจักรยานมาที่บูล็อกอีกครั้ง ตัวเขาก็เริ่มจากการเคาะประตูพร้อมกับแบกเป้มาหนึ่งอัน ขอโทษนะครับ แต่ว่ามีใครได้ยินผมไหม กล้องวงจรปิดเนี่ยก็ได้สาดมาหานางิอีกครั้ง แต่ นางิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ใช่ ตัวเราจะไม่ยอมแพ้แล้ว เราจะลองพยายามในสิ่งที่เราสามารถทำได้ แล้วจากนั้นนางิเนี่ยก็ได้เอาของจากเป้ ของที่ได้ออกมาเลยคือ ตะเกียง ขนม ลูกฟุตบอล พรมที่นอน จากนั้นตัวของนางิเนี่ยก็ได้กางเต็นท์ เท่านี้เต็นท์ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วตัวของนางิก็เริ่มในการเดาะฟุตบอล ขอโทษนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะลองพยายามในสิ่งที่ผมสามารถทำได้ดู และเมื่อตกดึกนางิเนี่ยก็ได้นอนที่เต็นท์ที่ได้กางหน้าบูล็อก และเมื่อถึงตอนเช้าตัวของนางิก็ได้หาอะไรทำไปเรื่อย ไม่ว่าจะเป็นการจับด้วง การทำอาหาร เผ็ดชะมัด แกงกะหรี่ ไอ้ผงยี่ห้อบ้านี่ฉันน่ะจะไม่ทานอีกแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จากที่นางินั้นกำลังเดาะลูกฟุตบอลอยู่เนี่ย เขาก็เริ่มเตะฟุตบอลอัดหน้าประตูบูล็อก ขอโทษ แต่ว่าช่วยเปิดให้ผมหน่อยเถอะ แต่ว่ากลับไม่มีสิ่งใดตอบกลับมากล้องวงจรปิดเนี่ยก็ได้สาดไปสาดมาทำให้นางิเนี่ยได้แต่นั่งและสบถอยู่คนเดียว เวนเอ้ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วก็คนพวกนั้นคงไม่ออกมา บางทีแล้วเราควรทำวิธีอื่นที่ทำให้เราสามารถเข้าไปได้ บางทีแล้วถ้าเกิดเราติดต่อใครที่อยู่ในบูล็อกแล้วก็ ตัวเราที่สามารถติดต่อคนที่อยู่รอด และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นขอให้หมอนั่นคุยกับเอโกะให้ก็มีโอกาสที่เราสามารถกลับไปได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วที่เราควรคุยต้องเป็นใคร ถ้าเกิดเราโทรหาอิซางิหมอนั่นก็น่าจะคุยด้วยง่าย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นบะโลก็อาจจะได้ยินสิ่งที่เราพูดอยู่ ดังนั้นเราก็ต้องหาคนที่ไว้ใจได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะมีแค่นายนี่แหละ เลโอ แต่เมื่อนางนี้ได้กดไปที่ contact ของเลโอก็ได้มีข้อความเขียนไว้ว่า คุณไม่สามารถส่งข้อความหาบัญชีนี้ได้อีกต่อไป นางนี้ที่เรียนแบบนั้นตัวเขาเนี่ยถึงกับหน้าซีดเอ๊ะ และจากนั้นก็ได้มีเสียงใครบางคนพูดออกมาจากประตูบูล็อก ที่นี่นะคือทรัพย์สินส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดนายอยู่แบบนี้ต่อไปแล้วก็ตัวนายจะโดนมองว่าเป็นคนอันตรายและเป็นผู้บุกรุก ดังนั้นแล้วฉันจะโทรเรียกตำรวจ นางนี้ที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้หันกลับไป คุณอลิงั้นเหรอ แล้วจากนั้นอลิก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนายน่ะได้โปรดช่วยออกไปจากที่นี่ทันทีด้วย สิ้นคำพูดนั้นทำให้นางนี้เนี่ยไม่สามารถพูดอะไรกลับไปได้ คือว่าขอโทษ แต่ว่าอาลีนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาอีกครั้งนะตอนนี้ตัวนายเนี่ยคือคนนอก เพราะฉะนั้นนายไร้ซึ่งความเกี่ยวข้องใดๆกับบูล็อก ได้โปรดเข้าใจด้วยทำให้นางนี้ที่ได้ฟังคำพูดนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้นั่งจ่อย และจากนั้นไม่นานฝนก็ได้ตก แล้วตัวของนางนี้ก็ค่อยลุกขึ้นจากที่นั่งตรงนั้น ตัวเราในตอนนี้นะกำลังทำบ้าอะไรอยู่ ในตอนที่เราได้ออกมาจากบูล็อก เราบอกให้เลโอกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยวิธีของหมอนั่นเอง แต่ว่าในตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่นะ เรากำลังทำบ้าอะไร เราเจ็บ เจ็บชิบหาย ฉันมันโง่เอง น่าขยะแขยงทำไมตัวเราถึงได้คาดหวังว่าการที่เราทำแบบนี้แล้วเขาเนะ่ะจะรับเรากลับเข้าบูล็อกกัน ตัวเราเนะ่ะแพ้ไปแล้ว มันจบไปแล้ว เรารู้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้น ตัวเรายังพยายามในการเข้าทางเลโอ แบบนี้นะมันทุเรศที่สุด ทั้งที่ในตอนนี้คนเหล่านั้นนะนำหน้าเราไป เราเข้าใจหมด แต่ว่าตัวเราไม่ต้องการที่จะเข้าใจมันสักนิด ไอ้เวรเลย แล้วจากนั้นนางนี้เนี่ยก็ได้เตะข้าวของเขาจนกระเด็น มีแค่เราเพียงแค่เราเพียงคนเดียว ที่โดนทิ้งไว้ข้างหลัง มีแค่เราคนเดียวที่ยังไม่เปลี่ยนแปลง เวลาของบูล็อกสำหรับเรานะมันได้หยุดลงแล้ว เป็นเพียงแค่เวลาของเราเท่านั้น แต่แล้วขณะที่ฝนตกและฟ้ากำลังร้อง ก็ได้มีชายคนหนึ่งกำลังถือร่มมาหานางนี้ และจากนั้นเสียงเขาก็ได้พูดออกมา Hello Genius ท่ามกลางความสิ้นหวังของนางิที่กำลังเผชิญ คนที่ได้ปรากฏมาเลยคือประธานทานุกิ ผู้ที่ได้เป็นประธานของ JFU หรือ Japan Football Union เขากำลังจะเสนอความอยู่รอดให้กับนางิ หรือเป็นเพียงแค่คำหลอกลวงที่กำลังจะยื่นให้ และแล้วมังงะเรื่องบลูล็อคตอนที่ 306 ก็ได้จบลงไป มาถึงจุดจุดนี้มังงะขยายไปที่นางิซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขยายขนาดนี้คุณคิดว่านางิมีโอกาสกลับไปไหม ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสกลับไปแบบแน่แท้ 100%แล้วล่ะ จากในตอนแรกที่ผมคิดว่าไม่น่ามีโอกาสกลับ แต่พอมังงะมันเริ่มขยายไปขยายมา คิดว่ามันมีโอกาสกลับแล้ว แต่อาจจะไม่ได้กลับไปทางเอโกะเว้ย คุณอย่าได้ลืมนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความคิดของเอโกะกับไอ้ประธานทานุกิเนี่ยมันไม่ได้แบบมีความคิดที่มันตรงกัน 100%หรอก คือไอ้ประธานทานุกิเนี่ยมันอยากจะเอาไอ้ตัวของนางิกลับไปแต่แรกแล้ว เพราะว่านางิเป็นอัจฉริยะแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวเรียกเรตติ้งอะเนาะ ความ popular เนี่ยมันทำให้บลูล็อคทีวีเนี่ยมัน popular ได้มากขึ้น และเขาก็ยังมองว่าตัวของนางินั้นคืออัจฉริยะ ดังคำพูดในตอนท้ายที่ได้พูดว่า Hello Genius ซึ่งนั่นหมายถึงสวัสดีอัจฉริยะนั่นเอง และก็คงคิดเหมือนหลายๆคนนั่นแหละ หลายคนก็คงมองว่านางินั่นคืออัจฉริยะคนหนึ่ง ทุกคนตอนนี้นะถ้าเกิดพูดกันถึงไทม์ไลน์นะปัจจุบันเนี่ย ระหว่างที่กำลังรอ U20 World Cup ที่กำลังจะเปิดขึ้นในไม่ช้าเนี่ย ทุกคนกำลังฝึกซ้อมกันในแบบของตนเองเนาะ และการฝึกซ้อมของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นแล้วตัวของนางิเนี่ยที่วันๆเอาแต่นั่งเฝ้าบลูล็อกว่าจะมีคนเปิดประตูไหม ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่นางิได้ขาดไปสำหรับบลูล็อกนั่นอาจจะหมายถึงกำลังใจ และเหมือนกับเป็นไฟในการเล่นฟุตบอล ผมคิดว่าในตอนนี้นางิน่าจะมีไฟในการอยากเล่นฟุตบอลแล้วนะฮะ เพราะว่าคนที่มันสูญเสียนะมันมักจะเห็นค่าของของตอนที่ได้สูญเสียไปแล้ว ผมคิดว่าในตอนนี้นางิเนี่ยคุณสมบัติครบแล้ว แต่ว่านางิน่าจะเป็นผู้เล่นพิเศษ และผมก็หวังให้ประธานทานุกิเนี่ยนำนางิกลับมา ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดวิธีการหนึ่ง อาจจะไม่ได้เห็นในครึ่งแรกของการแข่ง หรือว่าอาจจะไม่เห็นในนัดแรกของ U20 World Cup ส่วนตัวผมมองว่าทรงนี้เนี่ยนางิแม่งกลับมาแน่นอน ผมไม่รู้ทุกคนคิดยังไง แต่ผมมองว่านางิมีโอกาสกลับมา 100%อ่ะฮะ ถ้ายังไงเราคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ก็ในเดือนนี้นะฮะ ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ลิงก์ donate ด้านล่าง TIPME นะครับผม ซึ่งเดือนนี้ยังไม่มีคน donate มังงะเรื่องบลูล็อกนะฮะ แต่ว่าจะมีคน donate มาในมังงะเรื่องอื่นนั่นก็คือการเลบาเสียสวิน ก็จะมีคุณบีมนะฮะ ผู้ไม่ต้องการระบุตัวตนคุณฟอร์จูนแล้วก็คุณสักกลินช่วยนะครับผม ถ้ายังไงก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ลิงก์ donate ด้านล่างคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ